ซี เอฟ สามเก้าเก้า วันนี้อยู่กันกับคอนเทนต์ยกล้อครับ วันนี้ฮะเราอยู่กันที่อำเภอคอนบุรีจังหวัดโคราชครับแต่วันนี้ฮะมีพี่ๆจากกรุงเทพครับเขามาเรียนยกล้อกับพวกเรา บรรยากาศจะสนุกแค่ไหน จะยกล้อได้ไหม เชิญรับชมได้เลยครับ
โอเค อ่าเริ่มไหมครับโอเคอ่าไป เอ๊ะเอ๊ะอ่า อ่าเบรกเริ่มไหมเป็นไงครับพี่ความรู้สึก
ไม่ยากครับ
ง่ายไหม
ถ้าถ้ารู้หลักแล้วอะง่าย
<laughs> โอเคเออเบาแล้วเบาแล้วอ่าเห็นไหมมันจะเริ่มเบาไหมเพราะถ้าเกิดมันเบามันจะไม่ต้องเติมมากเลยพี่เติมแค่นิดเดียวโอเคเอาองศาเมื่อกี้เลยครับ อ่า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  อ่า อย่าลืมนะพี่ขาอยู่ที่เบรกตลอด
ได้นะ
ขาอยู่ที่เบรก
ครับ
โอเคไปสูงๆเลยแบบเมื่อกี้
ยังองศา
สูงแล้วพี่แต่ว่าคันเร่งลองค่อยๆเติมไม่ต้องไปกระแทกมาก
อ๋อค่อยๆเติมไม่ยึดยึด
อ่าอ่าลองรักษาองศาดู เบรกเบรก น่านะอ่าอันนี้คือได้ใช้เบรกเต็มประสิทธิภาพ
ครับ
คือมันเบามันกำลังจะหงายละโอเค ลองดูใหม่พี่
มันก็ไม่ได้หงายวืบไปเลยนะ
มันไม่แรงวึบ
มันมีจังหวะให้เราไอ้นี่
ใช่ใช่แต่ว่าถ้าเกิดไปเผลอแรงอ่ะมันมันอาจจะหงายแรงเอาลองดูพี่ลองเรื่อยๆ โอเคโอเค
เลี้ยงไม่ได้
ยังไงพี่
แบบเลี้ยงคันเร่งแบบจังหวะยังไม่ได้
อ่าพอเติมมากมันก็เหมือนจะหงายพอเติมน้อยมันก็ลง
มันจะเวอร์เวอร์หน่อย
โอ้โหพี่วันแรกครั้งแรกเป็นอย่างนี้เลยพี่ค่อยๆไปเดี๋ยวก็เดี๋ยวมันก็จะเจอองศา ใช่ครับ ได้ไหมสุดยอดพี่ เมื่อกี้จะหงายพี่อย่าเบรกลงนี่แหละแค่นี้เลย ลองดูครับ เออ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  ขอแค่ขาไม่หลุดเบรกก็คือจบ ขอเปิดเต็มๆเลยครับ นี่เอ้ยขาแกอยู่ที่เบรกตลอดเลยตอนนี้ สวยสวย อุ้ย สุดยอดพี่ อ่าไป
มันไม่ขึ้นแล้วผมก็ฝืนดันให้มันขึ้นได้ป่ะเมื่อกี้
มันจะก็จะได้แต่ว่าถ้าเกิดมันเริ่มมีความเร็วก็ลงเริ่มใหม่ดีกว่าโอเคพี่อย่าให้มันเร็วมากครับ เออ ลองรักรักษาความสูงไว้พี่พอมันสูงมาพี่ก็พอมันจะลงพี่ก็ลองเติมให้มันขึ้นใหม่ เออเออเออ เออเออ ค่อยๆเติม
จะลงปุ๊บพี่ก็เติมคันเร่งเพิ่ม
โอเค
เท่าเดิม
ยกกลางกลางถนนเลยพี่ โอเค สูงไปเลยครับ เออเออเบรกเบรกเออฮะ จากจะหงายกลายเป็นไม่หงายนี่เลยพี่
อันนี้ยังไม่ถึงบ่อใช่ไหม
ยังไม่ถึงอีกนิดนึง
เหรอความรู้สึกแม่งเหมือนลงไปบ่อแล้วอ่ะ
ใช่ เออ
สองฝ่ามืออ่ะเมื่อกี้
เออถ้าเกิดลงบอกคือหงายเลยแต่เมื่อกี้คือสามารถเอาเอากลับคืนได้
ก็คือว่าจังหวะเหวอแม่งยังมีเวลาให้คิดเหยียบ
ใช่ใช่พี่ถ้าถ้าถ้าเกิดเรา
เรามัวแต่เหวอเราก็ไม่ได้เหยียบเบรก
อืม จริง นี่แหละ
จริงมันก็ไม่ยากนะถ้าถ้าเรา
มันเหมือนมา
เราเราต้องชิงเราต้องชิงมันก่อน
รู้หลักอ่ะ
เราต้องเหยียบก่อนก่อนเหวอ
ใช่ เหมือนไอ้ไอ้เครื่องหาเนี่ยคือเอาไว้สำหรับให้เราเจอองศาเหวอให้ให้เราอยู่กับองศาเหวอจนชิน
มันไม่ได้เหวอแบบเหวอแป๊บเดียวแล้วไปเลยอ่ะมันจะมีแบบจังหวะ
อ่า มันจะเออมันจะเบาๆทำไงดีวะถ้าเกิดนึกได้กับเบรกก็แค่นั้นจบแต่ส่วนมากคือเจอครั้งแรกมันก็จะ ฟึบไปเลย
เออแล้วก็ปล่อยรถทิ้งไปเลย
ใช่เพราะเพราะบางงานแบบคิดอะไรไม่ออกอะบางทีพี่อ่าลองดูครับ แต่ถ้าเกิดไม่รู้อะไรก็ถือว่ายากอยู่นะการยกล้อ
ยากยากผมผมก็ลองเองมาก่อนแบบ
ครับ
ลองแบบงูปลาปลามายาก แล้วยิ่งมีเครื่องมือด้วย
มันช่วย
เราจะทำให้เรากล้ากล้าขึ้น
save ครับ สวยเออสวยเออประคองประคองท่าเมื่อกี้ไปเลยพี่ เออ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 สวยเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ประคองท่านี้ไปเรื่อย
เออ สวยเออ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  เฮ้ย พอจะหงายก็เบรกพี่เอาท่าเมื่อกี้เลยท่าสวยเลย สวยนั่นแหละเออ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  พี่ไม่ไม่ต้องไปหมอบมากไม่ต้องไปหมอบช่วยอ่าเรานั่งท่าสบายสบายเลยโอเคเอาแบบเมื่อกี้เลย ไว้เออนี่แหละเออนี่แหละเออโอเค พักก่อนนะครับไปดูแกยกได้เลยว่ะ เราท่าแกสวยมากเลยนะ คือพี่เอาพี่ลองดับเครื่องก่อน บางคนพอท่าสูง ก็จะไปแขนโก่งบ้าง พอไปแขนโก่งมันก็จะเมื่อยแล้วบางคนก็ไปหมอบช่วย
ถอดออกเลยไหมพี่ถอดออกเลย
เออถอด
เอาใจเย็นใจเย็นเมื่อกี้นอนมาแล้วทีนึง
เออ เป็นไงพี่เริ่มเริ่มเข้าใจไหมเข้าใจหลักการมันยัง
พอเข้าใจหลักการแล้ว
เออ คือมันมันไม่ยากเลยขอแค่
ขอบคุณครับพี่
ยิ่งเนี่ยพี่สองรอบพี่รู้เลยใช่ไหมทานงทานั่งพี่ได้ละตอนนี้เหลือแค่ให้มันชินกว่าเดิม ใช่แล้วพอหลังจากนั้นถ้าเกิดพี่กลับไปฝึกเองก็ประมาณยกเกียร์สอง ค่อยๆไปพอขึ้นพอยกค่อยๆสูงๆไปเลย พอมันสูงก็อย่าเบรกฝึกแค่นี้ไปเรื่อยๆพี่เดี๋ยวมันก็ได้
เกิดมันมีความเร็วเราก็จะทรงตัวง่ายหน่อย
ใช่แต่ว่าถ้าเกิดเราถอดเครื่องเนี้ยเรายกช้าๆเกียร์หนึ่งมันก็จะมันจะยาก
ใช่ มันก็จะ
เพราะว่ามันจะเอียงแต่ว่าถ้าเกิดเรายกเกียร์สองเกียร์สามมันก็ง่ายแต่มันจะอันตรายเพราะมันมีความเร็ว แต่หมายถึงว่ายกเกียร์สองแล้วค่อยๆพอมันขึ้นแค่นี้เอาเบรกลงก่อนค่อยๆเพิ่มความสูง ถ้าพี่มีเวลาฝึกบ่อยมันมันเป็นเร็วพี่มันมันอาศัยการฝึก
ยกเล่นกับน้องอยู่บ้านอ่ะก็เหวอเหวอกันอยู่อ่ะ
อืม
ยกกันมั่วซั่ว
ไม่กล้าเอาขึ้นมาไงพี่กลัวมันแบบว่ามันจะ
ไม่กล้า
แต่พอ
ไปเลย
องศาเท่านี้
พอมันหงายเราไม่รู้จะทำยังไงไงถ้าเกิดเราฝึกเองแม่งก็จะกลัวหงายไหมล่ะมันก็จะไม่กล้ายกสูงมากพอสูงก็กลัวหงาย
อ่ะไปยกไปยกขาเดียวโชว์ดิคันนี้ วงวงกลมดูดิโชว์ดิคันนี้เออ
อืมได้อยู่เนี่ย
นี่ดูนี่ ยกได้เนี่ยสบายเลย
เกียร์หนึ่ง ขาอยู่ที่เบรกเหมือนเดิมพี่ เว้ยแกวาง เกียร์มันสูงเกินไปว่ะ มันสำหรับไปใส่รองเท้าวิบากเห็นไหมเกียร์สูงสูงอ่ะพอใส่รองเท้าวิบาก
มันจะไม่ติด
ใช่ครับบางทีรองเท้ามันทำอย่างนี้ไม่ได้มันก็ต้องยกขึ้นทั้งขาเลย ลองดูพี่ ขาเดียวก็ได้พี่ลองแต่ขาเดียวมันจะยากหน่อยเพราะว่ามันมันยาก แต่ที่จริงเราไม่ต้องฝึกยกวงกลมอ่ะฝึกยกตรงๆไปก่อนขาเดียวพี่ลองดูก็ได้นะน้องทำไปดูก็ได้อ่ะ
อ่าเดี๋ยวตรงขาเดียวยังไงเอาลองดูดิเออ
เนี่ยพี่อาศัย ครึ่งครึ่งตูด ขาอยู่ที่เบรก ปล่อยคลัตช์เหมือนเดิมเลย เบรก เนี่ยทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเบรก แล้วก็ลองค่อยๆคอคันเร่ง ไม่พี่ ต่อให้มันจะสูงขนาดไหนพอขาอยู่ที่เบรกอ่ะแล้วก็เบรกลงแต่มันต้องฝึกบ่อยๆใช่ใช่ครับ ยังไม่ทางก็ชิบหายแล้วครับ
แล้วไอ้พวกที่ขี่ยืนแล้วยกอะมันหลักการเดียวกันป่ะครับ
หลักการเดียวกันครับ
แค่ balance
ใช่เปลี่ยนจากนั่งเป็นยืนเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลองก็ได้ใส่เครื่องนี้ยืนก็ได้ หลักการเดียวกันเลยพี่
อ่ายืนขี่ยืนยก
เออยืนยก สำหรับสายป่าใช่ เอานะไปดูนะ เนี่ย ประมาณนี้พี่เนาะ เนี่ย
แต่ทรงตัวยากเพราะรถมันจะดึงเราไปไง
ใช่ใช่มันต้องหนีบรถเลยเนาะ
ใช่เราต้องหนีบ
ใช่
มันก็จะ เอียงได้ลบได้
ถ้าเกิดยืนเนี่ยมันมันต้องหนีบเลย คือสำคัญต้องหนีบรถ เอาท่านั่งก่อนก็ได้พี่แต่ว่าท่านี้ฝึกยืนได้
ได้
ครับ
เห็นพวกมือตึงสายป่ายืนยกกันใช้ยกข้ามหินอะ
เออนั่นแหละพี่
เรามันคานดันอยู่นั่นอะ
<laughs> บางทีเจอหินแม่งลูดไปเลยเนาะทีเดียวเนาะพวกเก่งๆอ่ะลองดูเลยพี่
เกียร์หนึ่งเบาๆ ขาอยู่ที่เบรก
ครับหาอยู่ที่เบรก
ดีดคลัตช์ไปเลยพี่
ก็ถือโอ้ถือว่าพี่ได้เลยนะวันนี้
ถือว่าได้นะ
ได้ได้นะครับที่เหลือก็เป็นฝึกต่อเพิ่มนี่
การล้าก่อนไง ไม่ได้ออกกำลังกาย
ครับพี่อันนี้ก็มาจากกรุงเทพเลยกลับกรุงเทพต่อหรือว่าไงพี่
ครับผม กลับกรุงเทพแล้ว
อ๋อ พี่ล่ะครับ สนุกไหมครับพี่
มันพี่
เป็นไงเครื่องนี้ประโยชน์ไหม
เครื่องช่วย save ได้เยอะเลยพี่มั่นใจขึ้นเยอะ
พอใจขึ้นเยอะ
ใช่แล้วบวกเทคนิคพี่ไปด้วยก็คือแบบ
เออ
จำ
เทคนิคมันมีไม่เยอะนะพี่เนาะ
เทคนิค
ขอแค่
แต่เรา
ขอแค่เรารู้ใช่
ไม่รู้
พอรู้ก็คือจบง่ายเลย
ใช่
แล้วก็แค่อย่าลืมหลักมันอะอย่าลืมเบรกอะ
เออเบรกคือสำคัญที่สุดจริงใช่ไหมครับพี่
ใช่พี่
หลังจากที่ลองมาสองสามรอบ
เครื่องอ่ะได้เครื่องนี่คือทำให้เราใจกล้ามากขึ้นเยอะพี่ใช่ คือพอมีเครื่อง save ปุ๊บเราลองหงายสักทีหนึ่งเราจะรู้จังหวะแล้วเราจะไม่กลัวที่แบบว่าเราจะล้มเพราะว่าเครื่องปลอดภัยปลอดภัยมาก
บางคนทำงานทำการนะพี่เนาะ
ใช่
เดี๋ยวจะเสียเวลานะถ้าเกิดเป็นฝึกเอง
ถ้าล้มถ้าล้มเองจริงๆ
โอ้
ปัญหาใหญ่เลย
จริงพี่
แต่เครื่องนี้ช่วยได้เยอะมาก
อย่างน้อยก็ยังยังยังมีเครื่องช่วยเนาะ
ใช่ใช่พี่ปลอดภัยมาก
พี่คันนี้ผมขอยืมเพื่อนผมเล่นพาเลย
ได้ได้ได้นอนให้ดูด้วยนะ
เดี๋ยวเราไปนี่หัดหัดยกล้อต่อแล้วนะ
เฮ้ย
ไปหัดยกล้อต่อเดี๋ยวจะเป็นวัยรุ่นอเมริกา
วัยรุ่นอเมริกาละ
ใช่ใช่
เอาเราคลิปคลิปต่อไปนี่รถเป็นอเมริกาคุณต้องยกล้อได้นะ
ใช่ใช่ครับเดี๋ยวไปหัดยกล้อกัน
จากคลิปรีวิวรถก่อนหน้าครับที่คุณลูกปลาเขาบอกว่าเขาจะไปเรียนยกล้อนะครับซึ่งวันนี้ครับเขาก็ได้มาหัดยกล้อกับทางเรานะครับบรรยากาศจะเป็นยังไงนั้น จะทุลักทุเลแค่ไหนเชิญรับชมได้เลยครับ
ไอ้แป้งไอ้แป้งมานั่งหลังไป ฮะ ส่งมันไม่ขึ้นเลย
ก็ดินนี่นะ
ไอ้แป้งไปไปนั่งประกบหลังเราหาองศาให้ เอาเอาเลย เออเออเออ เป็นไง ดีกว่าเดิมไหม ดีกว่าเดิมนะ เอาเอาเอาอีกสองรอบอีกสองรอบ เออเออเฮ้ยแสดงว่าต้องมีอาจารย์สอนแบบนี้เลยเนาะ
ใช่ใช่
เออคนไหนที่ไม่กล้าเนาะ
เออควบไปเลยน่ะ
เออ ใช่ไหม คนไหนที่ใจไม่กล้า
ใช่
เรามีบริการสอนแบบประกบ
ประกบ
เออ นี่ครับ หลักสูตรยกล้อสอนแบบประกบตัวต่อตัว เอา จากคนที่ยกไม่เป็น อ่าเบรกเบรกเริ่มไหม เอาไหมเริ่มไหม เออ
ไอ้นี่หลังก็ได้แอก
ไอ้หลัง
ดังอักดังอัก
นะเฮ้ยเป็นอาจารย์ก็ต้องทำใจหน่อยนะเฮียลูกศิษย์บอกว่าต้องมีคนถ่วงถึงจะยกขึ้นเฮ้ยลองตุ้ยหน่อยได้ปะ
ลวกเบาๆเบาเบาแรงเร่งก็เร่งกินดังอ่ะเบา
อันนี้คือสอนแบบประกบ ข้อนี้ก็ไอ้ไม่เท่าไรโอเค แล้วลองเลย ครับก็ประมาณนี้ครับสอนยกล้อ ไม่มีอะไรยากครับขอแค่ใจคุณกล้าเนาะใจคุณกล้าละฟิตร่างกายมานิดๆหน่อยๆมาดูมาดูเราสอนแบบประกบ
เอาชีวิตไปทิ้งไว้ใต้ป่าไม่ดี
มาครับมาดูการสอนแบบประกบกันอีกรอบ เออ เออเออเน็ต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  เออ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 
แม่งตีไม่ออกจากเบรกไปก่อนแล้วอ่ะ
ใช่ไหม
ยกล้อมึงคอยดูนะ
ตีนมันไม่ได้อยู่ที่เบรก
เออคอยดูนะ
เฮ้ยอยู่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 โอเคเออโอเคเออไอ้นาย เฮ้ย เฮ้ยมึงเล่นอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตายตายตาย
เออ ไอ้เหี้ยเกียร์อะไรวะเมื่อกี้อ่ะ
เกียร์หนึ่งเลย ก็เลยแม่งหมื่นรอบ
เอามาเอาดีๆดิเฮ้ยใจเย็นดิเฮ้ย เออคันเร่งไม่ต้องเยอะ เออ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 
เกี่ยวหงายแล้ว
เฮ้ยไอ้ห่าโคย ให้หน่อย
ครับ
ทำไมเพื่อนมันทำเสียวตลอดเลยวะ
เสียวเสียวตัวนี้
เออ
เออกระตุกปัดเลยแหละ
เออเนี้ยละเนี้ยละ เย่ ลงลงลงเลยแกลองลงเนี่ย ประมาณนี้แหละเอาแบบนี้เลย
ไปคนเดียวเลย
ไป จัดเต็ม นี่แหละ เออบิดแรงๆเนี่ยกำกำคันเร่งแรงๆเนี่ย ต้องให้มันยกตรงหยาบอ่ะ ว่าลาดยางที่สุดลาดยางมาลาดยางเลย เออย่าเออถ้าถ้ามันมันจะยืนอย่างเดียวเลยว่ะ เออเออเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบรกเบรกเฮ้ย ให้มันได้อย่างงี้ เออเออเบรกเบรกเบรกเออ
ถ้าเกิดโหมันก็จะหงายง่ายอย่างนั้นเลย
ใช่
เพราะว่าคันเร่งเราจะผ่อนไม่ได้เพราะเรา
เออมัน
โหนไปเพื่อมันดึงคันเร่งด้วยไง
เนาะ
ใช่
อันตรายนะอย่างงี้ก็มีซิดอันตรายนะ
ใช่
อีกรอบครับอีกรอบขอทุกยาว
ๆทิ้งน้ำหนักไว้ที่ก้นครับ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมโหนเห็นไหม
เออ
ทิ้งน้ำหนักไว้ที่ก้นครับ
อย่ายืนอย่ายืนมันยืน เออ คือ มันจะยืนพอมันยืนมันก็โหน พอโหนยิ่งเหนื่อยเมื่อย อะไรนะรถรถคุณจะปลอดภัยแต่เครื่องแต่คนเหรอ
คน
ไม่แน่
คนไม่แน่
ล้อเล่นครับเป็นไงเฮ้ยได้นะ เออ
ที่น้ำหนักไว้ก็กระบอก
เนี่ยมือผมก็อยู่อย่างนี้
ใช่
มือจะอยู่อย่างนี้
ไม่ หนีรถ
เอาผ่านไปประมาณสิบนาทีก็ถือว่าได้นะ
แต่แต่พอพอจังหวะมันแล้วเนี่ย
เออ
ปุ๊บพอเหมือนแล้วนี่ปุ๊บเหมือนมันพอมันแล้วอะไรปุ๊บมันได้คิดแล้วพี่
เออว่ายังไง
มันเริ่มมีจังหวะเริ่มคิดแล้ว
เฮ้ยแต่ถ้าเกิดไม่มีเครื่องมันไม่ได้คิดนะ
ใช่พี่ตอนตอนตอนยก ตอนยกรอบแรกก็ไม่ได้คิดอะไรเลยพี่แบบขึ้นปุ๊บเหวอเลย
ถือว่าโอเคโอเคเนาะ
โอเค
โอเคครับ
ได้เสีย
ก็วันนี้หลังจากสอนมาสองชั่วโมงกว่าก็ ถือว่าพอแค่นี้ครับ พี่ที่มาจากกรุงเทพเขาก็น่าจะฝึกได้เนาะ ก็ถือว่าได้กันลองสามคนนี่เก่งๆเลยนี่มีประมาณ คนสองคนก็ถือว่าผ่านหลักสูตร โอเคครับ ก็เหนื่อยแล้วเนาะกลับบ้านกันแล้วโอเค
ใช่เดี๋ยววันนี้ก็เตรียมตัวเก็บของกลับบ้านกันครับ
มีมีสองจานแล้วไปหา ทำอะไรกันดีกว่าวะ โอเคครับสวัสดีครับก็ฝากติดตามทุกช่องทางเหมือนเดิมครับ ซี เอฟ สามเก้า
คลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไร อย่าลืมกดติดตามช่อง ซี เอฟ สามเก้า เอาไว้ด้วยนะครับ รับรองว่าคุณจะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากเรา ขอบคุณที่รับชมครับ